บันทึกไทยเบฟหน้านี้ ผนึกกำลังสานพลังประชารัฐ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการประชุมติดตามความคืบหน้าของคณะทำงานสานพลังประชารัฐ สิบสอง คณะ ผนึกกำลัง ภาครัฐบาล เอกชน และประชาสังคม เพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็ง ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ คณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ เป็นหนึ่งใน สิบสอง คณะ โดยคุณฐาปณะสิริวัฒนภักดี กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เป็นหัวหน้าทีมภาคเอกชน ในการนำเสนอการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก การเกษตร การแปรรูปและการท่องเที่ยวโดยชุมชน คือ สาม สิ่งที่สามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชน ขับเคลื่อนผ่าน ห้า ฟันเฟือง ได้แก่ เข้าถึงปัจจัยการผลิต สร้างองค์ความรู้ พัฒนาการตลาด สื่อสารสร้างการรับรู้ และบริหารจัดการ ทุกฟันเฟืองจะขับเคลื่อนต่อไป ด้วยการรวมพลังสมองและพลังใจจากทุกภาคส่วน ดำเนินงานอย่างโปร่งใส มีเป้าหมายร่วมกันอย่างแท้จริง ไทยเบฟ ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก สานพลังประชารัฐ เดินหน้าสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน